พูดถึงเรื่องราวของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เปิดพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย ชวนร่วมสัมผัสวิวัฒนาการการเงินธนาคารไทย และเงินตราจากอดีตสู่ปัจจุบันค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์เปิดพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยให้ประชาชนเยี่ยมชม จัดพิธีทำบุญเพื่อสักการะและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่น มหิศร ราชหฤทัย พระบิดาแห่งการธนาคารไทยโดยมีคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคุณภัตราพรศิโรดม รองผู้จัดการใหญ่อาวุโส ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร กลุ่มงานทรัพยากรบุคคล คุณอารยาผู้พาณิชย์ รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานกิจกรรมเพื่อสังคม คณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารไทยพาณิชย์เข้าร่วมงานค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์ในฐานะที่เป็นธนาคารไทยแห่งแรกได้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์ธนาคารไทยขึ้น ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตลาดน้อย ซึ่งเคยเป็นสำนักงานใหญ่ของธนาคารนะคะ ภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบไปด้วยการจัดแสดงนิทรรศการถาวร สี่ โซนค่ะ ได้แก่วิวัฒนาการการเงิน เงินตราไทยนะคะ วิวัฒนาการธนาคาร ต้นแบบธนาคารไทย และไทยพาณิชย์กับการก้าวสู่ยุคปัจจุบัน ซึ่งปิดปรับปรุงในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะนี้พร้อมที่จะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วค่ะ นอกจากนี้ธนาคารยังได้จัดนิทรรศการหมุนเวียนภายใต้เรื่องราว หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแห่งความภูมิใจ ธนาคารไทยแห่งแรก ถ่ายทอดประวัติการก่อตั้งธนาคารไทยแห่งแรก ตลอดจนเรื่องราวความรุ่งเรืองของธนาคารไทยพาณิชย์ในแต่ละยุคสมัย เปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ยกเว้นวันหยุดธนาคารค่ะโดยนิทรรศการหมุนเวียน หนึ่งร้อยสิบห้า ปีแห่งความภูมิใจธนาคารไทยแห่งแรก จะจัดแสดงจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ ผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมสามารถเยี่ยมชมเป็นกลุ่มได้นะคะ สามารถติดต่อล่วงหน้าได้ที่พิพิธภัณฑ์ธนาคารไทย ศูนย์ สอง ห้า สี่ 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 สอง ห้า ห้า ค่ะ ไปติดตามนะคะ เรื่องราวของวิวัฒนาการธนาคารไทยกันได้นะคะ ที่สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ คือเคยเป็นสำนักงานใหญ่นะคะ ของธนาคารไทยพาณิชย์ที่สาขาตลาดน้อยนั่นเองค่ะ